สวัสดีค่ะพบกับเราช่องน้องมีชัยแฟมิลี่นะคะวันนี้
หักกันหักกันหัก กันแล้วหักกันแล้ว
หักกันแล้วหักกันแล้วหักกันแล้ว
โอ้วันนี้สาวสวยเราใส่ชุดเลยยะไอ้ยะ
เออ
น้องพรรษานะใส่ชุดของคุณแม่อนงนะคะ
อ้วนนะนี่ตั้งแต่กินผลไม้แม่แอนมาเนี่ยรู้สึกว่าจ้ำม่ำขึ้นเยอะเลยเออพ่อ
สวยมากสวยมาก เอารักกันรักกัน
หนูขอโทษนะพ่อที่รุนแรงกับพ่อขอโทษพ่อไปหาแต่พี่มีชัย
รักกันด้วยขาหลัง เอาละ
โอ้ยโตเป็นสาวแล้วนี่ มันอาจจะใส่ชุดนี้เองไม่ลงรถสื่อหนึ่งเลย
ไอ้ยะไอ้ยะอ่ะใส่หมวกใส่หมวก
ใส่หมวกใส่หมวก
ไปหมด ไปหมดพ่อเออ
เออเก่งเก่งเก่ง
มาเร็วมาเร็ว
เอามานี่มานี่มานี่พ่อพามานี่
แม่ซื้อหมวกสวยๆให้ด้วย
โอ้ยเก่งเก่งเก่งไอ้ยะดึง
ซื้อหมวกสวยๆให้
มานี่นะมานี่นะมานี่นะ
วันไหนไปหาน้องมีชัยอีกคะไปมาเมื่อวานค่ะแม่แอน
มานี่นะ วันก่อนอีก2 วัน
อีก2 วันค่ะแม่แอน
ยะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เออเท่เลยวะเออมานี่เลย
ไปเมื่อวานนี่
นี่เลย
เก่ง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 
ค่ะเอานมไปให้ 3 ลัง
มานี่เลย
ข้าวแม่แอนค่ะมีหมวก
เออ
มานี่เลย
ด้วยค่ะแม่แอนค่ะ
เออ
เออ
พ่ออย่านั่งนะค้างพ่อแล้วนะ
ฝากน้องเมยด้วยค่ะน้องลำพูนจ้าน้องลำพูน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ สวยมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะดูนะดูนะ
จะฝากนมไปให้อีกค่ะสวัสดีนะ
อีพ่อ
คุณแม่แอนครับผม
เดี๋ยววันไหนไป
โอ้
บอกค่ะแม่แอน โอ้ยปีนละปีนรั้วปีนทางแล้ว
น้ำไปดิ
นั่งอยู่ในกระตาพุ่นตะพุ่น
โอ้ยถึงใช่น้ำเลยเหรอพ่อบอยหนูจะใช้น้ำเลยเหรอลูก
พุ่น แน่แน่แน่นู่นนะ เออคึกมากคึกมากคึกมาก
เติมพลังพ่อบอกว่าเติมพลังก่อน
ไอ้ยะ พอมัดพุงไว้ก็เลยใช้ห่วงตีพุงนะตีใต้ท้อง
ต้องไปเอาหมวกแม่แอนให้เขาใส่เลยดิหมวกสีดำจากชาวนาเนี่ย
อะไรมันแน่นหนูวะ อะไรมันแน่นแน่นอยู่ตรงพุงวะ
ขอบคุณคุณแม่จ๋าให้กล่องของขวัญค่ะแม่ขอบคุณนะคะแม
เยอะ
่
กินด้วยพ่อกินด้วย หนูกินด้วย
นะคะ
โอ้
ไม่ไว้ใจขาหลังค่ะแม่ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมสาวสวยของเรานะคะแม่มาชมความน่ารักบ้านของเราเนาะมีช้างเด็กอยู่สองเชือกนะคะแม่เนาะ
เอ อ คึกคักคึกคัก คึกมากดู
พี่มีชัยยังเข้าโรงเรียนอยู่ยังไม่มา
ดูแม่หนุนทำอะไร
มาเร็วมาเร็ว
ดูแม่หนุนทำอะไร
มาเร็ว จอย
ออกมาเร็วมาเร็ว
แป๊บหนึ่งให้เล่นสนุกสนุกก่อนจะได้อาบน้ำให้เนาะ
มาเร็ว
เปิดทั้งน้ำออกแน่ล่ะลูก
มาเร็ว
โอ้โห
มาเร็ว
เติมน้ำให้หนูใส่หมวกด้วยค่ะแม่หนูหมวกอะไรเนี่ยหนูจะไปเกี่ยวหญ้าเหรอ
อะไรเลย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 
อุ้ย
ดูก่อน
สวยสวยหน่อยสวย
พ่อ
ดูก่อน
หน่อย
สวัสดีค่ะ
action
action นะลูกนะ
action
ขอบคุณแม่แอนกันเลยสวัสดีค่ะ ทำไมงามแท้เนาะ
สวยมากสวยมากเออ
คุณได้สิโทษเรา
กระโปรงย้วยย้าย
จะอาบน้ำเนาะ
มาเร็วมาเร็วโอ้ยอย่าไปถูกระโปรง
มานี่มานี่มานี่
กระโปรงสีขาดลูกกระโปรงสี
กระโปรงจะขาด
หนุนเอ้ย
ขาด ไปลูก
เร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็วคนสวยเร็ว
หนุน
มาเร็วลูกมาเร็ว ดูเอาตูดไป
เด็กบ้านนี้สุดยอดเลยค่ะแม่แม่ สวัสดีแม่แม่
มาเร็ว
อะไรเนาะภาษาอังกฤษไม่อยากไม่ควานอ่านไม่
จอย
มาเร็วลูกมาเร็วมาเร็วเอาลูกมานี่
ออกเลยนี่ค่ะแม่ 2 4แล้วไม่ควานอ่านไม่ออกขอบคุณนะคะที่ส่งของขวัญให้นะคะแม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออวิ่งตามพ่อเลยเอ้ยจ๋อเอ้ยจ๋อ มันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไงมาบอกแม่สิมันเป็นยังไง
มันก็เป็นยังไงดอก
มันแน่นพุงไปลูกเอ้ย
โอ้ยเนาะ
จะวิ่งอะไรทำไมแท้
มันก็เป็นยังไงดอกค่ะแม่วันนี้ มันค่อยสนุกดีค่ะแม่
อี เออแม่อย่าไป เล่นกับพ่อนั่นแหละอยู่กับพ่อ ดู กระโปรงย้วยย้ายมากเลย
ดีใจ
กว่าจะใส่ได้เป็นกะปิ
กว่าจะใส่ได้ 3 นาทีแม่แอนบอกว่า
มันต้องกะปิก่อน
ก็ได้หลายทีเหมือนกันนะ
โอ้ดู
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่ขอบคุณที่ให้ของขวัญนะคะ
ช่วยคนช่วย สวัสดีค่ะ
มาชมสาวจอยความน่ารักจะได้เพลิดเพลินไปแต่ละวันแต่ละมื้อเนาะแม่เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่องน้องมีชัยแฟมิลี่ด้วยนะคะ